ก่อนที่เราจะไปเป็นนักเล่าเรื่องชุมชนที่ดีนั้น เราก็จะต้องรู้ว่าแนวคิดเบื้องต้นของการเล่าเรื่องที่ดีเป็นอย่างไร เทคนิคของการเล่าเรื่องมีอะไรบ้าง มี tip and trick อะไรบ้าง แล้วก็มี การเขียนเล่าเรื่อง เดี๋ยวเราไปดูค่ะ ในเบื้องต้นนี้นะคะ เราจะต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับแนวคิดเบื้องต้นของการเล่าเรื่องนะคะ โดยในแนวคิดเบื้องต้นของการเล่าเรื่องนั้น เบื้องต้นก่อน เราจะต้องรู้ความหมายค่ะ รู้ความสำคัญว่าเราทำไมจะต้องเล่าเรื่องชุมชน แล้วก็จะต้องรู้ว่า ชุมชนที่เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เรามีนั้นจะต้องจัดว่าเป็นประเภทของการเล่าเรื่องแบบไหนนะคะ นอกจากนี้นะคะจะต้องรู้ว่าองค์ประกอบของการเล่าเรื่องเราจะเริ่มตรงจุดไหนเราจะจบอย่างไร แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าประโยชน์ของการเล่าเรื่องนั้นให้อะไรกับชุมชนบ้างค่ะ ความหมายของการเล่าเรื่อง การเล่าเรื่องหรือ storytelling ก็จะหมายถึงการเล่าเรื่องด้วยวิธี การนำเอาประสบการณ์หรือความรู้ที่อยู่ภายในของผู้เล่าถ่ายทอดออกมาเพื่อให้ผู้อื่นได้รับรู้ถึงความเป็นมา เหตุการณ์ต่างๆ และการเปลี่ยนแปลงของเรื่องเล่าทำให้ผู้รับสารทราบแล้วก็เข้าใจเรื่องราวได้ง่าย และเกิดความประทับใจจากการได้รับรู้เรื่องราวนั้นๆ ก็จะเป็นการที่เราเนี่ยนะคะจะสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้รับสารผ่านทางการเล่าเรื่อง โดยใช้ประสบการณ์ของผู้เล่าเนี่ยก็คือตัวเราเนี่ยนะคะถ่ายทอดออกมาเป็นข้อความเป็นรูปภาพก็ได้นะคะเป็นเหตุการณ์ก็ได้หรือเป็นคลิปวิดีโอ เพื่อที่ทำไมเพื่อที่เราจะได้ดึงดูดความสนใจ แล้วก็กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของผู้ฟังค่ะ การเล่าเรื่องชุมชนนะเป็นเทคนิคนะคะที่นิยมใช้ในการขายรูปแบบออนไลน์ ดังจะเห็นได้จากในสื่อสังคมออนไลน์ในปัจจุบัน อย่างเช่นว่าจะเห็นการขายของในแอปพลิเคชัน TikTok นะคะที่เริ่มสร้างเรื่องเล่าจากชีวิตประจำวัน หรือแอปพลิเคชันแฟนเพจ Facebook นะคะที่ลงคลิปวิดีโอสัมภาษณ์เจ้าของกิจการ ที่เล่าเรื่องการผลักดันธุรกิจให้เติบโตได้อย่างไร ได้สอดแทรกกลยุทธ์การตลาดเฉพาะตัวของตัวเองลงไปในคลิปนั้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นการเล่าเรื่องจึงมีความหมายโดยรวมว่าเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์หรือความรู้ของผู้เล่าไปยังผู้รับสาร ถามว่าเล่าทำไมก็เพื่อที่จะให้ทราบที่มาเหตุการณ์ ความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ความเป็นมาเป็นไปของลำดับเหตุการณ์ แล้วเล่าทำไมล่ะ ก็เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจ แล้วก็กระตุ้นความต้องการ ความอยากรู้อยากเห็นของใครของผู้รับสาร ให้กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด อย่างเช่นว่าเป็นการซื้อการชิมการจองอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงความสำคัญของการเล่าเรื่องชุมชนกัน ความสำคัญของการเล่าเรื่องชุมชน ประการแรกเลย จะเป็นการเล่าเรื่องเพื่อสร้างความสัมพันธ์ ก็หมายถึงว่าเป็นการเล่าเรื่อง เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย แล้วก็เชื่อมต่อกับผู้คนในระดับที่ลึกขึ้น ทีนี้จะช่วยให้แสดงอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ของ การสร้างแรงบันดาลใจที่สร้างให้ใคร สร้างให้กับผู้อื่นที่เราไปเล่าเรื่องอะค่ะ แล้วก็สร้างความไว้วางใจให้กับครอบครัวนะคะ ความสำคัญประเด็นถัดไปก็จะเป็นการเล่าเรื่องเพื่อสร้างงานหรือว่าสร้างธุรกิจ อันนี้เราจะคุ้นเคยมากเลย เพราะว่าจะเป็นการเล่าเพื่อให้ธุรกิจมีความโดดเด่นจากคู่แข่ง หรือสร้างฐานลูกค้าที่แข็งแรง ธุรกิจสามารถเล่าเรื่องเกี่ยวกับแบรนด์ของตนเอง เพื่อดึงดูดลูกค้า แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีความจดจำแบรนด์ของเราในลักษณะไหน เป็นลักษณะของจดจำในเชิงบวกมากขึ้น โดยเราจะพบว่าในระยะยาวนะคะ การเล่าเรื่องจะสามารถช่วยให้แบรนด์เนี่ยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า ก็จะนำไปสู่คำคำหนึ่งที่ใช้คำว่าลูกค้าเนี่ยจะมีความภักดีต่อแบรนด์ของเรา แล้วก็ยอดขายของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าความสำคัญของการเล่าเรื่องชุมชนนั้นมันมีความสำคัญอย่างมาก เพราะฉะนั้นเราพอจะสรุปได้เลยนะคะว่าการเล่าเรื่องหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า storytelling เนี่ยจะมีพลังนะคะที่จะสามารถดึงดูดนะคะความสนใจ เราจะไปกุมหัวใจนะคะของผู้ชมหรือผู้รับสาร เราจะพบว่าการเล่าเรื่องหรือว่าการแบ่งปันเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ การบริการ หรือชุมชน หรือสิ่งที่เราไปพัฒนาในชุมชนนั้นน่ะมันจะเป็นไปอย่างสร้างสรรค์ และจะเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพช่วยให้บรรลุเป้าหมายในการทำธุรกิจของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ